สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเฉลยข้อสอบ เก้า วิชาสามัญนะครับมาดูกันครับข้อนี้ว่ายังไงนะครับข้อนี้เขากำหนด indicator A กับ B มานะครับแล้วบอกว่านำ เอช ซี แอล นะครับปริมาณเท่านี้นะครับผสมกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับปริมาณเท่านี้นะครับแล้วบอกว่านะครับเอาไปทดสอบกับ indicator A กับ B แล้วจะได้สีอะไรบ้างนะครับทีนี้นะครับเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าสารละลายผสมนะครับนะของไฮโดรคลอริกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นั้นนะครับมีค่า pH เท่ากับเท่าไหร่นะครับซึ่งเป็นตัวแก่ทั้งคู่นะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องกังวลมากเลยนะครับ สามารถหาค่า pH ของสารละลายผสมจากสูตร N เหลือนะครับเท่ากับ A N หนึ่ง V หนึ่ง ลบ B N สอง V สอง นะครับแล้วหารด้วย V รวมนะครับเมื่อ A กับ B คือจำนวนครั้งของการแตกตัวของกรดกับเบสนะครับนะส่วน N กับ V ก็คือความเข้มข้นนั่นเองนะครับก็ให้แอบคิด A N หนึ่ง V หนึ่ง B N สอง V สอง ในใจนะครับ ว่าใครมากกว่าใครน้อยกว่านั่นเองนะครับนะก็จะเห็นว่านะครับ เอช ซี แอล นะครับจะมากกว่าเนาะดังนั้น N เหลือนะครับก็จะหาได้จาก A N หนึ่ง V หนึ่ง ลบทีนี้ครับปริมาณของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับบอกมาเป็นของแข็งนะครับก็ต้องเปลี่ยน N คูณ V เป็นโมลคูณพันนั่นเองนะครับก็จะได้ N เหลือนะครับเท่ากับ A N หนึ่ง V หนึ่ง ลบ B คูณโมลคูณพันหารด้วย V รวมนะครับเสร็จแล้วแทนค่าเข้าไปครับ ไฮโดรคลอริกแตกตัวครั้งเดียวนะครับ A เป็นหนึ่งนะครับความเข้มข้นของ เอช ซี แอล ศูนย์จุดสอง นะครับส่วนปริมาตรเป็น ห้ามิลลิลิตร นะครับก็จะได้หนึ่งคูณศูนย์จุดสองคูณห้านะครับลบกับนะครับ โซเดียมไฮดรอกไซด์แตกตัวครั้งเดียวนะครับ B เป็นหนึ่งนะครับอ่าก็เป็นหนึ่งคูณกับอ่าสามสิบหกมิลลิกรัมก็คูณกับสามสิบหกทำเป็นกรัมก็คูณสิบลบสามนะครับหารด้วยโมเลกุลคือสี่สิบนะครับจากกรัมก็จะกลายเป็นโมลนะครับหลังจากนั้นคูณ หนึ่งพัน นะครับทั้งหมดหารด้วยหนึ่งร้อยนะครับหลังจากนั้นก็คิดเลขครับจะได้เท่ากับหนึ่งนะครับ ลบกับอ่า ศูนย์จุดเก้า นะครับแล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ อ่าก็ได้เป็นความเข้มข้นของโปรตอนนั่นเองนะครับทีนี้นะครับก็จะได้ความเข้มข้นของโปรตอนเท่ากับหนึ่งคูณสิบลบสามนะครับก็ทำการ take ลบ log เข้าไปนะครับจะได้ค่า pH ออกมานะครับซึ่งค่า pH นะครับก็จะมีค่าเท่ากับลบ log หนึ่งคูณสิบลบสามนะครับก็จะได้ค่า pH เท่ากับสามนั่นเองนะครับซึ่งค่า pH เท่ากับสามนะครับไปดูช่วงการเปลี่ยนสีของ indicator นะครับจะเห็นว่า indicator A นะครับถ้า pH เท่ากับสามจะต้องมีสีเหลืองนะครับส่วน indicator B นะครับถ้าค่า pH เท่ากับสาม จะอยู่ในช่วง สองจุดสี่ ถึง สามจุดเจ็ด นะครับระหว่างสีเหลืองกับสีน้ำเงินก็คือสีเขียวนั่นเองนะครับข้อนี้ก็จะตอบข้อสี่นะครับเหลืองกับเขียวครับผม